สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แพรจะพาไปตะลุยกินเที่ยวงานสะพานข้ามแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งงานนี้นะคะมีตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 17 ธันวาคม ปี 2566 เลยค่ะ ซึ่งที่งานนะคะก็มีทั้งร้านของกินร้านของใช้ร้านเสื้อผ้ามาออกกันเพียบเลยค่ะ รวมทั้งมีโชว์คอนเสิร์ตแล้วก็โชว์แสดงแสงสีเสียงด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้แพรจะพาทุกคนไปตะลุยกินกัน โดยวันนี้นะคะแพรขับรถมาจากกรุงเทพค่ะมาที่จังหวัดกาญจนบุรี มาจอดรถตรงสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ โดยเราจอดรถตรงตลาดพลอยค่ะ เขามีค่าบริการจอดคันละ 40 สามารถจอดได้ถึงตี 3เลยค่ะซึ่งในแผนที่ GPS นะคะ แพรตั้งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ พอขับตรงเข้ามาก็จะเจอลานจอดของตลาดพลอยเป็นลานจอดกว้างๆแบบนี้เลย และร้านแรกที่เรามาแวะนะคะ ชื่อว่าร้านอบโอ่งบ้านแจน ของร้านนี้นะคะ จะเป็นข้าวเหนียวหมูกรอบค่ะ ซึ่งหมูกรอบเขานะคะ แบบโปะข้าวเหนียวจะเริ่มต้นชุดละ 35 แต่วันนี้แพรสั่งแบบ 50 จะได้หมูกรอบประมาณ 2 เส้นแบบนี้เลยนะคะ และที่ร้านนะคะเขาจะให้น้ำจิ้มแจ่วมาด้วยค่ะ รสชาติเผ็ดแซ่บมาก กินคู่กับหมูกรอบนะคะ หมูกรอบเขาอบมาแบบหอมๆเลยค่ะ ตัวนี้ไม่ได้ทอดนะคะ ตัวหนังก็จะมีความกรอบ กินคู่กับข้าวเหนียวเนื้อหนึบๆเข้ากันดีเลยค่ะทุกคน และร้านต่อมานะคะ แพรเดินมาเจอร้านเจี๊ยบหมูแผ่นทอดกรอบ ของที่ร้านนี้นะคะ จะเป็นหมูแผ่นเอาไปทอดจนกรอบแบบนี้ค่ะ ซึ่งหมูแผ่นเขานะคะ แผ่นใหญ่มาก ทอดมาได้แบบบางกรอบเลยค่ะทุกคน ที่สำคัญนะคะ ไม่อมน้ำมันด้วยนะคะ ซึ่งถ้าใครชอบหมูแผ่นกรอบหรือจะเอาไปทำเมนูนะ แพรแนะนำว่าต้องจัดเลย หมูแผ่นกรอบอยู่ที่ถุงละ100 บาทนะคะ และตอนกัดเข้าไปนะคะ คือมันกรอบมากจริงๆค่ะทุกคนไม่เชื่อฟังเสียงเลยค่ะ และร้านต่อมานะคะ แพรเดินมาเจอร้านโกเชตหมูทอดเสียบไม้ หมูทอดของร้านนี้นะคะ ไม้ละ10 บาท ซึ่งที่ร้านนะคะจะมีทั้งแบบติดมันกับไม่ติดมันค่ะ แต่วันนี้แพรสั่งเป็นหมูทอดติดมันใส่พริกแกงมานะคะ ตัวนี้จะรสชาติเผ็ดร้อนค่ะทุกคนแต่ไม่เผ็ดมากนะ ตอนกัดเข้าไปนะคะ จะเจอหมูนุ่มๆกับมันแทรกแบบฉ่ำๆเน้นๆเลยค่ะไปดูที่การเรียงหมูนะคะ จะเป็นหมูสลับกับมันแบบนี้เลยนะคะ กัดเข้าไปก็จะเจอมันชุ่มๆฉ่ำๆแบบนี้เลยจ้า และร้านต่อมานะคะ เป็นเจ้าเดียวกับที่แพรไปเจอที่งานเกษตรกำแพงแสนค่ะ ร้านชื่อว่าเจ้าแม่ยำหอยนางรมนะคะ ซึ่งเจ้าเนี้ยเขาจะเป็นยำหอยนางรมแบบทรงเครื่อง มีทั้งแบบยำให้เลยนะคะ แล้วก็แบบแยกเครื่องชุดละ120 และที่เด็ดของเขานะคะ อยู่ที่หอมเจียวค่ะทุกคน ใส่หอมเจียวมาทั้งแบบตอนยำนะคะ แล้วก็โรยให้ข้างบนอีก เรียกได้ว่าใส่หอมเจียวมาแบบจุกๆล้นๆจริงๆค่ะ และนี่นะคะก็คือหน้าตาของยำหอยนางรมที่เราได้มาค่ะ หอมเจียวคือกรอบมาก ส่วนหอยนางรมนะคะ ไม่เค็มไม่คาวไม่เละเป็นเมือกนะคะ เวลากินนะคะ เอามากินคู่กับยอดกระถินแบบนี้ก็ลงตัวดีค่ะ และร้านต่อมานะคะ แพรเดินมาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่เจ๊แก้ว ก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ตักเส้นตักไก่ได้ไม่อั้นสามารถเบิ้ลเพิ่มได้ ชามละ 59 ค่ะ วันนี้นะคะแพรจัดเป็นเส้นเล็กค่ะ ที่ร้านใช้เป็นเส้นของดอกบัวด้วยนะ แล้วเขาก็มีน้ำมันกระเทียมเจียวผักโรยถั่วป่นให้เราตักเอง แพรก็ราดน้ำมันกระเทียมเจียวลงไปก่อนเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินไปตักไก่ ไก่ก็มีให้เลือกหลายชิ้นส่วนค่ะ แต่วันนี้แพรจัดเป็นน่องกับปีกบนมาแบบแน่นๆชามเลยค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นหน้าตาของเครื่องในบาร์บุฟเฟ่นะคะ สามารถคีบตักเติมเบิ้ลได้ไม่อั้นเลยค่ะ ส่วนพวกเกี๊ยวกรอบกับน้ำซุปนะคะ ก็สามารถคีบแล้วก็ตักเองแบบนี้ได้เลยนะคะ ยกให้เป็นอีกหนึ่งร้านที่คุ้มมาก และที่สำคัญนะคะ ไม่ได้มีขายเฉพาะงาน จริงๆเขาเปิดทุกวันนะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงงานเขาจะเปิดถึง5ทุ่มเลยค่ะทุกคน และสำหรับน้ำซุปนะคะ ก็ถือว่าเข้มข้นใช้ได้นะคะ แพรไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลยนอกจากน้ำมันพริกกับพริกป่นนะคะ ตัวเส้นมีความเหนียวนุ่มเข้ากับน้ำซุปได้ดี ส่วนไก่นะคะ ตัวน่องใหญ่เปื่อยกว่าค่ะ ถ้าใครชอบเคี้ยวหน่อยแนะนำให้ตัดเป็นปีกบนมาแทนนะคะ และถ้ายังไม่อิ่มนะคะ สามารถเอาถ้วยนะคะ ไปเติมเส้นกับไก่ได้เรื่อยๆเลยค่ะ สามารถกินได้ไม่อั้นเลย เป็น 59 บาทที่คุ้มมาก และร้านต่อมานะคะ เด็กๆชอบแน่นอนค่ะ ชื่อว่าร้านสายไหมยายแว่น ที่ร้านนะคะมีทั้งสายไหมแบบปกติกับแบบการ์ตูน ซึ่งวันนี้นะคะ แพรจัดเป็นแบบการ์ตูนมาค่ะ ไม้ละ 40 บาท มีให้เลือกหลายลายนะคะ ซึ่งวันนี้เราสั่งเป็นลายหมูกับลายลูกเจี๊ยบ หน้าตาน่ารักทั้ง2อันเลยค่ะซึ่งตัวสายไหมนะคะ เขาจะทำมาจากน้ำตาลค่ะ ส่วนหน้าตาที่ตกแต่งนะคะ เขาจะใช้เป็นสาหร่ายนะคะ เอามาตัดแล้วก็แปะแบบนี้เลย อันนี้ก็คือสายไหมรูปหมูนะคะ หน้าตาปุ๊กปิ๊กน่ารักมากเลยค่ะ ส่วนรสชาตินะคะ ก็คือแบบเดียวกับสายไหมทั่วไปเลยค่ะ เพิ่มกิมมิคความน่ารักขึ้นมานะคะ และจากนั้นพอเราจัดหมูเสร็จอีกไม้หนึ่งนะคะ ก็คือสายไหมลูกเจี๊ยบ ออกมาเป็นตัวสีเหลืองๆแบบนี้เลยค่ะ ว่าแพรว่าหน้าตามันเหมือนเป็ดมากกว่าลูกเจี๊ยบค่ะทุกคน และจากนั้นนะคะ เราก็ไปจัดร้านขนมไข่เต่ากัน ของที่ร้านนี้นะคะ จะมีทั้งมันเหลืองแล้วก็มันม่วง ไข่เต่า 12 ลูก 30 บาท ทอดมาแบบแป้งกรอบๆร้อนๆแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งตัวไข่เต่าเขานะคะ พอลองบีออกมานะคะ ข้างในก็จะเป็นไส้แบบแป้งนุ่มๆยืดๆแบบนี้ด้วยค่ะ ตอนบีนะคะ จะสัมผัสได้ถึงความกรอบมากเลยค่ะ แต่แนะนำว่าไม่ต้องบีนะคะ กินทั้งลูกจะยิ่งฟินค่ะทุกคนและหลังจากที่กินขนมไข่เต่าเสร็จนะคะ เราก็เดินไปเจอร้านภาพยนตร์ไก่กรอบใบสเต็กลุงไม่หนวด ซึ่งร้านนี้นะคะ ภาพยนตร์ไก่ก็หมายถึงหนังไก่ค่ะ ของร้านนี้จะเป็นหนังไก่ทอด มีทั้งแบบเขย่าผงกับแบบเปล่าๆนะคะ ซึ่งถ้าแบบไม่เขย่าผงรสชาติเขาจะไม่เค็มมากค่ะ ตัวหนังไก่มีความกรอบข้างในมีความฉ่ำนิดๆ ถัดมานะคะ แพรเดินมาเจอร้านน้ำปลาหวานกะปิโหวผลไม้แช่อิ่ม ซึ่งวันนี้นะคะ แพรจัดเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นชุดละ 70 ได้มาแบบชามใหญ่มากทุกคน แล้วส่วนน้ำราดนะคะ แพรขอราดเป็นน้ำปลาหวานผสมกับกะปิโหวซึ่งตัวน้ำปลาหวานกับกะปิโบเขานะคะ ให้กุ้งมาเยอะมาก แล้วปริมาณมะม่วงนี่แพรว่ามันเกินราคา 70 ไปนะคะ และอาจจะเป็นเพราะว่าในเมืองของมันแพงมากเกินไปก็ไม่รู้ค่ะ ส่วนกะปิโหวนะคะ รสชาติก็ไม่เค็มมากนะคะ น้ำปลาหวานก็หวานแบบกำลังดีแบบกลมกล่อม และที่งานนะคะ มีจิ้งหรีดทอดแบบสดๆแบบนี้ด้วยค่ะ ส่วนกะละแมแม่เกดกับข้าวเกรียบเห็ดเฮเดฟาร์มก็มาออกนะคะ และจากนั้นนะคะ เราก็เดินมาเจอตู้กดน้ำ Slurpee ค่ะ ของร้านนี้มีหลายน้ำดีนะคะ ซึ่งวันนี้แพรได้ลองทานน้ำเขียว Slurpee เป็นครั้งแรก ซึ่งไม่ค่อยมีคนทำเป็นรสนี้ค่ะ เพราะว่าเอาไปขายโค้ก Slurpee กันหมด แก้วที่แพรทานนะคะ 30 ตัว Slurpee มาแบบแข็งกำลังดีเลยนะคะ และร้านต่อมานะคะ เป็นร้านที่แพรชอบมากค่ะ เป็นข้าวเหนียวแม่ตุ่มนะคะ ซึ่งของร้านนี้จะเป็นข้าวเหนียวใบเตยนึ่งมาแบบร้อนๆหอมๆ ตัวข้าวเหนียวนะคะ เขาจะผสมกับน้ำใบเตยด้วยค่ะ ส่วนตัวเครื่องข้างบนนะคะ แพรสั่งเป็นรวม4อย่าง ใส่มันทั้งราบหมูนะคะ หมูฝอย หมูหวาน แล้วก็หมูทอด ซึ่งกล่องที่เราสั่งมานะคะอยู่ที่ 40 บาทค่ะ ซึ่งตัวข้าวเหนียวคือนุ่มมาก ตัวหมูหวานจะแบบฉ่ำๆหนุบๆ ส่วนลาบก็รสชาติจัดจ้านดีเลยนะคะ เรียกได้ว่ากล่องเดียวได้กินคุ้มๆเลยค่ะ ที่ร้านนะคะเขาจะมีส้อมมาให้ตักแบบนี้ด้วยนะคะ แล้ววันนี้กินแล้วติดใจแพรเลยสั่งหมูหวานกลับบ้านเพิ่ม หมูหวานที่แพรสั่งกลับบ้านนะคะ กล่องละ 60 ได้หมูหวานแบบติดมันมาเต็มๆกล่องแบบนี้เลยจ้า และจากนั้นนะคะเราก็เดินมาจัดเบอร์เกอร์บาร์แอนรินค่ะ ร้านนี้นะคะจะเป็นเบอร์เกอร์ทุกเมนู 25 ซึ่งวันนี้นะคะแพรสั่งเป็นเบอร์เกอร์แบบไก่กรอบ ที่ร้านนะคะจะใส่มาทั้งซอสชีสแล้วก็น้ำสลัด เรียกได้ว่าให้ซอสมาแบบฉ่ำๆสะใจเลยค่ะ นี่นะคะก็คือหน้าตาของเบอร์เกอร์ชิ้นละ 25 ค่ะ ซึ่งตัวไก่ของเขานะคะ ขนาดราดซอสไว้เยอะขนาดนี้กัดเข้าไปแป้งยังมีความกรอบอยู่เลยค่ะทุกคนหรือถ้าใครชอบเบอร์เกอร์แบบไม่ใส่ผักนะคะ ร้านนี้คือตอบโจทย์สุดๆค่ะ และจากนั้นนะคะเราก็เดินมาจัดวุ้นเป็ดทานกันค่ะ ร้านนี้นะคะจะเป็นวุ้นมะพร้าวอ่อนผสมกับเนื้อมะพร้าว ซึ่งวันนี้นะคะแพรจัดวุ้นเป็ดแบบกล่องใหญ่มาเลยค่ะ อันนี้กล่องละ160 ได้วุ้นเป็ดมาเต็มกล่องแบบนี้เลยค่ะเนื้อวุ้นเป็ดนะคะมีความนุ่มเด้งกำลังดีตอนเคี้ยวจะเจอเนื้อมะพร้าวด้วยนะคะ และร้านถัดมาเป็นร้านลูกเจี๊ยบแคบหมู วันนี้นะคะแพรจัดเป็นแคบหมูถุงใหญ่กลับบ้าน อันนี้ถุงละ150 ส่วนน้ำพริกตาแดงนะคะจะอยู่ที่กระปุกละ20 ซื้อ3กระปุก50 น้ำพริกเผ็ดใช้ได้เลยค่ะ และที่งานนะคะมีร้านกาแฟสดที่เป็นซุ้มเหมือนถ้ำแบบนี้ด้วยค่ะ ร้านชื่อว่ารวมแซบนะคะ วันนี้แพรจัดเป็นอเมริกาโน่เย็นกับโกโก้มาแก้วละ50ซึ่งกาแฟเขานะคะหอมดีส่วนโกโก้ก็ไม่ขมมากค่ะ และจากนั้นเราก็มาแวะจัดเสื้อหม้อห้อมของร้านเจดาวเสื้อเมืองกาญ ปกติของร้านนี้จะขายอยู่ใต้ต้นจามจุรีนะคะ ซึ่งของที่ร้านนี้นะคะจะเป็นเสื้อหม้อห้อมมาจากแพร่ค่ะ มีทั้งเสื้อกางเกงแล้วก็ไซส์เด็กเลยนะคะ และที่งานนะคะมีเสื้อสาวไซส์อวบเจ้าเนื้อมาขายด้วยนะคะ ร้านชื่อว่า Chubby Studio เสื้อผ้าสวยมากผ้าดีด้วย และหลังจากที่ช็อปเสร็จนะคะ ก็แวะจัดโค้กวุ้นกลับบ้านค่ะ ซึ่งวันนี้แพรสั่งเป็นโค้กซีโร่แบบวุ้นนะคะ สั่งเป็นแบบไม่เติมน้ำแข็ง ได้เนื้อวุ้นนุ่มๆแบบนี้ให้เคี้ยวด้วยค่ะ ซึ่งตอนแรกนะคะ เห็นเป็นขวดพลาสติกคิดว่าร้านแช่ไว้เฉยๆค่ะ แต่จริงๆเอามาบีบออกมาเป็นวุ้นได้ด้วยค่ะ อันนี้คือเซอร์ไพรส์มาก ยิ่งกินตอนอากาศร้อนๆนะคะ บอกเลยว่าเข้ากันสุดๆและในงานนะคะยังมีร้านของกินอีกเพียบเลยนะคะ รวมทั้งมีฟรีคอนเสิร์ต แล้วก็โชว์แสดงแสงสีเสียงด้วย ใครว่างมาเที่ยวเมืองกาญลองแวะมาเที่ยวงานนี้กันดูนะคะ มีจนถึงวันที่ 17 ธันวาคมเลยค่ะ